เคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมอยู่ในเกม One Punch Man the Strongest EP ที่ 7 อีกแล้วนะครับผมโอเคมาวันนี้ก็มาด้วยเช้าอันสดใสนะทุกคนก็ ชิวๆเนาะวันนี้นะครับมารับของก่อนแล้วกันทุกคน มาเว้ย อุ้ยได้อะไรอ่ะ เหมือนเราได้อะไรวะทุกคน ชิ้นส่วนอาวุธ โอ้โหไอ้เหี้ย มันของล่าง SSR บวก โอเคทุกคน มาเดี๋ยวเรา login ก่อนแล้วกันรับรางวัล login ก่อน มาวันนี้เราได้อะไรอ่ะอุ้ยเราได้10ใบเหี้ยอะไรเนี่ย โอเคมาทุกคนเหมือนว่าวันนี้ โซนิกจะเข้าใช่ไหมทุกคนเนี่ย ทุกคน โซนิกเข้าวะ แต่ว่าผมจะเก็บตัวดำไว้ก่อนแล้วกันนะทุกคน เอาไว้แบบหาตัวอื่นเดี๋ยวนะครับโซนิกผมว่ามัน ตัวมันโหดนะทุกคนแต่ว่ามันมาผิดช่วงไปหน่อยวะ มันเราซื้อพวกนี้ไปก่อนนะทุกคน แล้วตัวดำซื้อได้ยังอ่ะเอ้ยตัวดำซื้อได้แล้วทุกคนสวยดิ ก็จัดให้หมดแล้วกันนะครับ เราแบบ เอ้ยเดี๋ยวเราเอาสัก5ใบก่อนแล้วกันทุกคนเผื่อเพชรไว้ด้วยเผื่อเพชรเราไป ใช้อย่างอื่น มา เกียร์ของก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว เกียร์เราไปสู้กับไอ้นี่ก่อนแล้วกันมันมาพอดีเลยทุกคน หาน้องเร็วๆพี่ไม่อยากเป็นหัวแถวเนี่ยเดี๋ยวโหดเกิน ไปไว้กดเลย อือหือ โอ้โหปากไม่ตายวะ ฮัลโหลพ่อฮัลโหล เนี่ยไป เวฟปลาทอดแล้ว โอเค เดี๋ยว โอ้โหแล้วหมุนแล้ว ทุกคนมันหมุนแล้วทุกคน มันหมุนอะไรอะเฮ้ย มา ของเมื่อกี้ก็ของกระโปรงนะก็อย่าไปสนใจ อย่าไปสนใจมันเลย มาเดี๋ยวเราดูของพวกนี้กัน โอเคได้ของมาแล้วโดน โอเควันนี้
趣味で
เล่นไซตามะไป
ているものだ。
เหลืออะไรอ่ะ เหลือวิดพื้น วิดพื้นวิดพื้นหน่อยวะ โอเคครับ speed ฟรี5 ชั่วโมงเหลืออีก10-20 นาทีอันนี้ไปก่อน ปึ๊บโอเคเรียบร้อยโดน มา รูปไหนวะที่เรายังค้างคาอยู่เมื่อกี้นี่รูปนี้ สายน้ำทลายหินวะ น่าจะอีกนานเลยทุกคนมันได้ทีแล้วแบบ100 200อะทุกคนมันใช้เยอะมากเลย โอเค อันนี้อะไรวะพิเศษอ๋ออัพกันต่อดีกว่าทุกคนเนี่ยพลังขึ้น900,000แล้วทุกคน บอกเลยนะว่าของจริงของจริง
この俺にでかい。
ไอ้นี่เรายังว่ะทุกคนผมลืมเล่นนะเมื่อวาน ไอ้เหี้ยกดออกเกมไปแบบอัดคลิปเสร็จก็ออกเกมเลยทุกคน ผมลืมมาทุกคน โอเคมาดูรูนดิ รูนี่ ผมว่าผมไปเล่นรูนเดี๋ยวทุกคน นะครับรูนนี่โหดมากเลยนะ ฝังแดนมายา เหมือนว่าจะโหดมากเลยนะทุกคน โอเคก็น่าจะได้อยู่ละ ทำไมมันเป็นนี่ล่ะ มา ข้ามไปเลย อ๋อมันได้ไอ้นี่ดีกว่าหินอัพใช่ป่าวะ อ๋อปลดล็อกทีละด่านทีละด่านไป ของเรามันเป็นเกาะ โอเคเข้าใจละ อันไหนโหดสุดวะทุกคนผมไม่รู้ว่าลืมไปหมดแล้วอ่ะ รูปนี้ก็ช่วยเราได้นะเหมือนแบบเป็นแบบไปบัฟเราทุกคน มากดเนียนต่อ ปึ๊บ โอ้โห7777เลขสวยเลขสวย เราได้มา2ตัวโดน มา ตบไก่ตบไก่แลงโกโดนตบไก่แลงโก มาเลยครับน้องเลยครับน้อง เล็กตาหนึ่งโอเค ค่อนข้างที่จะชิลนะครับไอ้พวกนี้ มันน่าจะมีแบบกดให้เรียกทั้งหมดแล้วก็จบไปเลยทุกคน จะได้ไวๆจะได้ไวๆอ่ะ ไหนว่าตอนนี้ 4% โดน เมื่อเราตีกาโร่ไปในคนเออ แม่ง เตะทีนึงทุกคนแบบ เลื่อนรถหมดเลยอะ มาทุกคนมาเดี๋ยวเรา มาเล่นอะไรดีวะ วันนี้มันเสาร์ใช่ป่ะวันเสาร์อ๋อยังไม่เปิด โอเคเดี๋ยวเราเล่น นี่อะไรกันทุกคน ฝึกฝนฝึกตื่นนะ ไปไป สวยน้อง โอ้โหเลยเยอะเลยอะ มากาโร่ โอ้โหนี่ไม่ใช่ว่ะ อยากได้กาโร่อ่ะทุกคน เอ้ยเชี่ยเขาผิดอัน ชิบหายแล้วออกได้ไหมเนี่ย ออกได้ เอ้ยแต่เราทีมเรามีม้าป่ะนึงนะ มีม้าวะ เราเล่นอะไรดีวะ เราเล่นม้าก็ได้ทุกคน ได้เศษไอ้หมามาก็ ไม่น่ามีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ เมื่อกี้เรามีกิโลกิโล2ตัวด้วยคนไอ้อ้วน2ตัวด้วย ชิวๆครับชิวๆ โอเคนะครับได้มาหนึ่ง ซื้อหน่อยโอ้โห120เลยเหรอ แพงจังวะ โอ้โหไม่ได้ด้วยไม่ได้เศษเหลืองด้วยทุกคน เชียเอ้ย มาผ่านนี่ทุกคน โอเคครับ ผมว่าแบบอยากใช้เศษอยู่นะแต่ มันยังไม่ครบอ่ะมันยังไม่ฟินอ่ะถ้าแบบเฮ้ยมันซื้ออะไรนะเฮ้ย โอ้โหแต่อันนี้แต่หน่อยคือแม่ง ซื้อเลยทุกคนคือเหี้ยเนี่ย ไม่เอาไม่เอาไม่ซื้อเว้ย รับเพชรรับเพชรรับเพชร เช็คชื่อเช็คชื่อกันทุกคนเดือนใหม่แล้ว เดือนใหม่แล้วนะครับเดือนใหม่แล้ว วันนี้วันที่1เลยนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรบ้างทุกคน นะครับ
趣味でヒーローをや
วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวผมไปเล่น ไอ้ ภารกิจอะไรด่านเลยให้หมดก่อนนะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาวันใหม่ดีกว่าทุกคน วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ครับ โอเค มาท้าสู้ ตบพวกลูกกระจอกนี่ครับ
趣味でヒーロー。
ไปไล่หมด นะครับก็ไม่น่ามีอะไรแล้วปะ ประลองนี่เราโดนตบหรือยังเนี่ย เฮ้ยเหมือนเราโดนตบลงมาเลยโอ้โหโดนตบเหรอทุกคน เชี่ยกูโดนตบลงมาได้ไง โอ้ยกูต้อง แก้แค้นแล้ว แก้แค้นไม่ได้หรอ เชี่ยซูริวสุดโหด โอเคช่างมันแล้วกันทุกคน นะครับ EP นี้ก็ไม่น่ามีอะไรหรอก
やるね、この大予言。
เดี๋ยวซื้อพวกนี้ให้หมด ดูเงินเรามีตั้งล้านหนึ่งอะทุกคน <laughs> เก็บไว้ทำไมไม่รู้นะ
この俺にでかい態度さえ取らなければ
อัพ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 สวย 64ว่ะ
見逃してやってもよかったんだがな。
ก็จิ้มแรงขึ้นนะครับ ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ทุกคน โซนิกนี่ น่าสนใจจัด อ๋อเงื่อนไขต้องมีร่าง SSR ก็ร่างกากาปกติร่างแบบ ง่อยๆทุกคนร่างไหนวะร่างนี้ร่างนี้ นี่ร่างนี้ทุกคน ต้องมีร่างนี้นะร่างกากๆมาโอเคพลังวันนี้ก็900,000ตามเป้าหมายเราเรียบร้อยนะทุกคนก็ไม่น่ามีอะไรนะครับทุกคนก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย